ตอนนี้ค่ะถ้าหากว่าใครอยากเที่ยวในวันหยุดยาวนี้นะคะโหยหาบาโหยค่ะเขามีการจัดงานนะคะตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นะคะเทอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี และก็ชุมชนท่องเที่ยวบาโหยนะคะที่อำเภอสะบาย้อยจังหวัดสงขลาค่ะพี่โอมซึ่งต้องบอกว่างานเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
12 นะคะ 12 กรกฎาคมก็คือตอนเช้า
ใช่
โดยในงานค่ะพิธีเปิดงานเนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่เช้านี่แหละที่อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีก็จะมีการจัดนิทรรศการเส้นทางการท่องเที่ยวโหยหาบาโหยการออกร้านสาธิตแสดงและก็จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารพื้นบ้านลาวนี่แล้วก็รวมถึงการประกวดทุเรียนแข่งขันพายเรือคายักมวยทะเลแล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะนี่เป็นหนึ่ง
อืม ค่ะ นี่ นี่อันนี้เป็นวันแรกของวันที่ 12ใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกก็คืองานเนี่ยจะจัดไปถึงวันที่17กรกฎาคมส่วนวันที่16กับ17นะก็จะมีกิจกรรมขายซื้ออาสาพัฒนาบาโหยนะคะแล้วก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็ประกวดการถ่ายภาพคลิปข่าวบทความแนะนำการท่องเที่ยวแล้วก็มีขายเยาวชนแล่นกด้วยนะคะ
ใช่ อืม
ส่วนในทุกๆวันเนี่ยเวลานักท่องเที่ยวไปเนี่ยก็จะได้เล่นน้ำ
ค่ะ
พายเรือคายักไปลองแก้งไปเดินป่าไปแล่นกถ้าไปหัวเช้าก็จะไปแล่ทะเลหมอกนะคะ
อืม
ไปเที่ยวสวนพืชสวนผลไม้ค่ะชิมทุเรียนน้ำนะคะแล้วก็ไปจิบกาแฟโรบัสต้าสบายย่อยเรียนรู้การทำอาหารพื้นบ้าน DIY ผ้ามัดย้อมแล้วก็ผลิตภัณฑ์กาบมากที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครสายแคมป์ไม่ควรพลาดชาไปปิกนิกไปตั้งแคมป์หรือว่าจะไปพักโฮมสเตย์สัมผัสวิถีชุมชนก็ได้นะคะ
ไปได้ใช่ไหม มาแล้วค่ะนี่น้องโบน้องสาวหน่วยเนี่ยสวรรค์ลงลืมวันพอวันหยุดยาวนานนะวันนี้วันที่12พี่ตำโอ
ก็เริ่มวันนี้วันแรกนะคะใช
ใช่ วันนี้วันแรกเราส่งผีเบ้ากล่าวไปเลย
่ ถูกต้อง
ไปแหล่บรรยากาศกูพิธีเปิดงานว่าเป็นวันปรือนี
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น่นะคะวันหยุดยาวนี้ไปเที่ยวไปเจอกับเทศกาลท่องเที่ยวโฮยฮาบาโฮยที่อำเภอสะบาย้อยจังหวัดสงขลากันได้ค่ะ
โหยหาบาโหยกันได้ค่ะ